สวัสดีครับผมช่องป๋าโก้ ลำเพลิน Official ครับผม เป็นอย่างน้อคือได้เปิดดากแล้วครับผมบัดนี้รถป๋าโก้ครับผม เปิดดากแล้วครับ เปิดดากเพราะอะไรเนาะ ต้องมีแนวเป็นแล้วแน่เนี่ย เนี่ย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  มาเบิ่งเครื่องมือพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม สุวรรณภูมิดีเซลครับผม กำลังเลื่อยกำลังม้างครับผม ม้างใหญ่โตมโหฬารแล้วบัดนี้ม้างรถป๋าโก้แล้วครับผม เกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้น ตอนนี้ช่างกำลังถอดปั๊มครับ ปั๊มดีเซล ผมให้ช่างมาถอดครับผมเพื่อเอาไปจัดน้ำมันใหม่ครับผม พอดีอยู่ใกล้ ช่างที่เคยทำกันประจำครับ อยู่ในสุวรรณภูมินี่แหละครับผม ร้อยเอ็ดนี่แหละครับผมเลยให้น้องมาถอด เอาไปเช็คครับถอดปั๊มไปเช็คครับผม แต่ว่าหัวฉีดถอดไม่ได้เพราะว่าหัวฉีดฝังอยู่ข้างในพอดี สั่งว่าต้อง หัวฉีดถอดนี่ต้องเปลี่ยนลูกเดียวเปลี่ยนอย่างเดียวแล้วอะไรยังบ่มีครับก็เลยว่าเอาถ้างั้นเอาปั๊มไปจัดมึงก่อนครับผม จัดปั๊มดูก่อน จัดเอาเลทน้ำมันพี่น้องครับจัดเอาเลทน้ำมันให้มันเซฟ ลงอีกมันจะจัดได้ไหม ตอนนี้อยู่ ประมาณสามโล สามโลลิตรครับถือกิโลละสิบบาท น้ำมันเฮาภาคอีสานตอนนี้สามสิบเอ็ดบาทด้วยครับเกือบสามสิบเอ็ดบาทครับ อยากได้จัก เลทจักสี่โลก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะ จะได้เซฟขึ้นมาอีกจักหน่อยหนึ่ง ปกติรถแปดล้อก็อยู่ประมาณสามโล สองโลเจ็ดสามโลสาม สาม สามโล ลิตรหนึ่งอะสามโลสามโลกว่าๆครับสามกิโลครึ่งประมาณนี้แหละครับแต่นี้รถหกล้อ เรทน่าจะอยู่สัก จักสี่ครับ จักสี่ สี่จุดห้าหรือว่า ประมาณนี้ครับสี่ สี่จุดห้านี่ก็ถือว่าโอเคเลยครับผม แต่คันนี้เรทยังไม่ได้ครับผม มาลองดูว่ามันจะได้ไหมครับผม ให้ลูกมันมาถอดให้ เครื่องนี้เป็นเครื่องอีซู อีซูซุเครื่องตั้ง สองร้อยหกสิบแรงครับผมโบครับ แต่ว่ามาลากแอร์เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือคอมเพรสเซอร์แอร์ครับ ยี่ห้อ บล็อก คอมบล็อกครับ เอฟ เอ สี่ศูนย์ บล็อก แอร์ไฟฟ้าครับพี่น้อง ตัวนี้มันมันเร่งเร่งขางหรือเร่ง
เร่ง
เร่งขางเนาะ เพราะว่าการเร่งบนนี่ อัตราการก็ว่านั่งบ่นั่งเพราะว่า จะดีกว่าเร่งขางก็แล้วแต่ครับแล้วแต่สูตร อันนี้ช่างม่อนนะครับ ม่อนสุวรรณภูมิ เคยเฮ็ดนำกันครับเคยรถอุบลก็มาเฮ็ดหลายครับอยู่นี่ รถอุบลมาหลายคันแล้วครับ ช่างม่อนตะกี้ตะกี้อยู่ไสก่อสร้าง
แพร่กษาดีเซลครับ
โอ้ครับผมนี่ครับหน้าตามันครับผม <laughs> โอ้
แพร่กษาดีเซลครับ
สร้างดังเลยครับเนี่ย สร้างดังได้สร้างม่อนนี่ จักโมงครับแล้วประมาณ
ประมาณหกโมงเย็นครับ
โอ้หกโมงเย็นเนาะครับครับครับบ่เป็นหยังครับเตรียมฟืนเตรียมไฟมานำครับผม
ครับ
เตรียมฟืนเตรียมไฟมานำ เพราะว่า รถกว่าสิมาฮอดนี่ก็เที่ยงบ่ายแล้วครับนี่ก็จะบ่ายสองแล้วครับ ห่างจากร้านประมาณสิบกว่ากิโลครับผมห่างจากร้านช่างม่อนสิบกว่า ร้านเพิ่นอยู่ในอำเภอสุวรรณภูมิครับผม เอฟ ซี บางคนที่เล่นรถบัสน่าจะรู้จักครับช่างม่อน เซฟน้ำมันซอยหัวหน้าวงครับผมลองเบิ่งครับสิเซฟได้ส่ำใด เติมน้ำมัน แต่ละมื้อครับ บอสเพิ่นเติมมื้อละสองหมื่นกว่าครับ คันละพันคันละสองพันครับผมทั้งหมดรถสิบสี่คันครับ เดี๋ยวน้ำมันผมจะจะไปกว่าหมู่เลยก็เลยว่าลองลองเบิ่งครับลองตัดสินใจให้ช่างเพิ่นมาปรับลองเบิ่งครับ ว่าจะได้ผลไหม แต่ถ้าอยากได้ผลจริงๆช่างว่าต้องเอาหัวฉีดด้วยครับผมแต่ว่าพอดีหัวฉีดมันต้องสั่งครับผม ก็ลองเบิ่งครับเบิ่งเบิ่งเฮ็ดตัวนี้เบิ่งก่อนครับ ถ้าเกิดยัง ถ้าเกิดมันได้ให้เรตดีขึ้นมานิดนึงก็ก็โอเคครับคันยังบ่ได้ก็ต้อง ที่หัวฉีดครับถ้าหัวฉีดแล้วบ่ได้ก็คือ ยกถิ้มครับ <laughs> ยกถิ้มครับหาเครื่องใหม่มาใส่ครับผม ครับผม อันนี้เครื่องซื้อมามันติดมากับรถนะครับมีสภาพส่ำนี้เราก็ใช้ไปก่อนครับผมแต่ว่าปกติแล้ว Isuzu นี่มันขึ้นชื่อในเรื่อง save เนาะช่างม่อนเนาะ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆนี่โอ้สุดยอดเลยครับ จะ save จะ save Isuzu คือ บ่ว่ารถหยังครับรถปิกอัพคือกันครับคำว่า Isuzu นี่ จะ save น้ำมันครับ save น้ำมัน ก็ลองครับแต่มันก็ก็มีหลายส่วนประกอบนะครับเกียร์บ้างเฟืองท้ายบ้างครับผม ครับ หลายอย่างหลายแนวครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวจั่งใดได้เรตจั่งใดเดี๋ยวผมจะรายงานให้พี่น้อง ได้ฟังอีกครับสำหรับท่านที่ติดตามผมครับเกี่ยวกับเรื่องรถเนาะครับเนาะ ครับป๋าโก้ ลำเพลิน Official นะครับเนาะครับขอบคุณทุกการติดตามครับสวัสดีครับ